สวัสดีค่ะ พบกับช่องข่าวงานทั่วไทย ในคลิปนี้แอดมีงานคลังสินค้ามาฝากกันนะคะ เป็นงานของ DHL Makro รับสมัครเพศชายนะคะ อายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปี มีรถรับส่ง ศูนย์กระจายสินค้าแมคโครนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับสมัครพนักงานประจำคลังสินค้า ลักษณะงานคือจัดเรียงสินค้าเช็คสต็อกนะคะ คุณสมบัติ เพศชาย ยังไม่ผ่านเกณฑ์ทหารเขาก็รับนะคะ วุฒิป หก ขึ้นไป มีรอยสักก็รับ อายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปี ฉีดวัคซีนครบ หนึ่งถึงสอง เข็มขึ้นไป ขอคนตั้งใจทำงานจริงๆนะคะ รายได้และสวัสดิการมีดังนี้ค่ะ ค่าแรง สามร้อยสี่สิบหก บาทต่อวัน โอ ที ชั่วโมงละ หกสิบสี่ บาท ค่ากะเช้า ยี่สิบ บาทต่อวัน ค่ากะดึก สี่สิบ บาทต่อวัน ค่า เค พี ไอ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อเดือน เบี้ยขยันวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท มีประกันสังคม เปิดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ฟรีค่ะ ตรวจโควิดก่อนเริ่มงานฟรี มีรถรับส่งหลายสายนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ติดต่อคุณเชอรี่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามเพื่อรับข่าวสารงานดีๆ ที่แอดจะนำมาอัปเดตให้ชมกันในโอกาสต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ